เปิดคลังไม้เด็ดเยเมน ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกทะลวงระบบป้องกันภัยอิสราเอลสหรัฐยับเยิน วันที่ 13 พฤษภาคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก เปิดไม้เด็ดของเยเมนนะคะ ที่ทำให้สหรัฐต้องพ่ายแพ้ในศึกทะเลแดง และก็ต้องถอย ยอมถอยค่ะ จะมีอะไรเหนือชั้นไปกว่าขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกที่ประเทศเล็กๆอย่างเยเมน และก็เป็นประเทศยากจนด้วยนะคะ กลับมีใช้ แต่สหรัฐและอิสราเอลไม่มีค่ะ วงเล็บได้ เพราะค่ายตะวันตกยังไม่มี อิสราเอลก็อดเลย กองทัพเยเมน ประสบความสำเร็จในการผลิตขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกความเร็วเหนือเสียง 16 มัคนะคะ ความเร็ว 19,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พิสัยทำการกว่า 2,000 กิโลเมตร จัดเป็นขีปนาวุธข้ามทวีป ที่ยังไม่มีอาวุธใด และระบบป้องกันภัยทางอากาศของสหรัฐและอิสราเอล จะสกัดกั้นได้ ก่อนหน้านี้ตะวันตกไม่ค่อยเชื่อนะคะ ว่าเยเมนจะมีอาวุธไฮเปอร์โซนิกจริง จนกระทั่งการโจมตีครั้งล่าสุด ต่อสนามบินเบนกุเรียนที่เทลอาวีฟทำให้เทอร์มินอล 3 และสถานีรถไฟของสนามบินต้องหยุดบริการ สนามบินต้องปิดทำการจนถึงวันที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้ล่ะค่ะ ก็เลยเชื่อว่ามีจริงๆด้วย เป็นที่ถกเถียงกันอื้ออึงนะคะ ว่าขีปนาวุธเยเมนตัวนี้ สามารถทะลวงผ่านระบบป้องกันภัยทางอากาศทั้งของอิสราเอลและสหรัฐ 3 ชั้นทีเดียว ทะลุผ่าน Iron Dome Arrow Sling และ THAAD ของสหรัฐด้วย หลังจากนั้นสหรัฐต้องประกาศหยุดยิงกับเยเมน ยกนี้ที่สหรัฐทุ่มเกือบ 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ถล่มเยเมนมากว่าเดือน ถือว่าแพ้ยับและต้องยอมถอยส่งไม้ต่อให้อิสราเอลลุยเอง การโจมตี 42 ครั้งนะคะ เป็นการเปิดเผยจากเยเมน โจมตีเรือรบของสหรัฐ ที่ดำเนินมา 52 วัน โจมตีไป 42 ครั้ง เรียกว่าเกือบทุกวันก็ว่าได้ หรือวันหนึ่งหลายครั้ง แล้วก็โจมตีเรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐ 11 ครั้ง ส่วนใหญ่ก็คือทรูแมนล่ะค่ะ ที่มาใหม่วินสันก็เพิ่งจะโดนรอบสองรอบทำให้สหรัฐต้องยุติสงครามกับเยเมน แม้ว่าจะพูดแก้เกี้ยวหรือให้เครดิตอะไรใครก็ตาม แต่มันก็คือถอยนั่นแหละ งานนี้นอกจากความอึดของกองทัพเยเมนแล้ว อาวุธสำคัญที่ทำให้สหรัฐพ่ายแพ้อิสราเอลย่ำแย่ ก็คือขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกนั่นแหละค่ะถล่มอิสราเอลบ่อย รอบนี้ก็คือไฮเปอร์โซนิกปาเลสไตน์ 2 การสูญเสียเครื่องบิน MQ-9 Raptor 22 ลำ การใช้กระสุนยิงระยะไกลอย่างมากขึ้น และการติดตั้งเครื่องบินทิ้งระเบิด B-2 ของสหรัฐ คือต้องเอามาใช้ถล่มเยเมน มันชี้ให้เห็นว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของเยเมน หรือกลุ่มฮูตี อันซารุลลอฮ์เนี่ย กำลังเป็นปัญหาที่แท้จริงสำหรับสหรัฐและอิสราเอลด้วย คือไม่ใช่แต่อาวุธไฮเปอร์โซนิกนะ ยังเกี่ยวกับระบบป้องกันภัยทางอากาศด้วย เพราะว่าถล่มได้แต่ โครงสร้างพื้นฐานนะคะ แล้วก็ไม่ใช่โดนทุกลูก สกัดกั้นได้บางลูกด้วย ทุ่มขนาดนี้ทำได้แต่ทำลายโครงสร้างพื้นฐานของพลเรือน ไม่สามารถแตะคลังแสงใต้ดินของเยเมน หรือกลุ่มอันซารุลลอฮ์ได้เลย ขีปนาวุธปาเลสไตน์ 2 เป็นขีปนาวุธพิสัยใกล้ ความเร็วเหนือเสียงนะคะ พัฒนาโดยกลุ่มอันซารุลลอฮ์หรือฮูตีในเยเมน เป็นอาวุธยุทธศาสตร์ที่ออกแบบมาสำหรับโจมตีระยะไกลด้วยความเร็วสูง คือขีปนาวุธระยะไกลก็คืออ้อมโลกไม่ได้ แต่ก็สามารถโจมตีระยะไกลได้นะคะ แล้วก็สามารถหลบเลี่ยงระบบป้องกันขีปนาวุธที่ซับซ้อนของสหรัฐและอิสราเอลได้พิสูจน์แล้ว ขีปนาวุธชนิดนี้ได้รับความสนใจจากนานาชาติมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากประสบความสำเร็จในการใช้งาน ตอนมกราคมปีนี้ละค่ะ โจมตีโรงไฟฟ้าที่ไฮฟา ถล่มไปเละเลย และล่าสุดจัดอีกที่สนามบินเบนกูเรียนที่เทลอาวีฟ ทั้งหมดนี้ของอิสราเอลโดนยำเละ คนเลยตาโต เยเมนมีไฮเปอร์โซนิก ปาเลสไตน์ 2 ตัวนี้บรรทุกหัวรบขนาด 500 กิโลกรัมนะคะ ออกแบบมาเพื่อสร้างความเสียหายให้กับเป้าหมายอย่างหนัก หัวรบสามารถเจาะทะลุโครงสร้างแข็งแรงได้ ทำให้ขีปนาวุธสามารถทำลายโครงสร้างพื้นฐานทางทหารที่สำคัญได้อย่างมีประสิทธิภาพทีเดียว นอกจากจะมีพลังทำลายล้างแล้ว ยังคล่องตัวสูง ปรับวิธีการบินในช่วงสุดท้ายเองได้ มันมีระบบนะคะใช้ AI ขีปนาวุธคล่องตัวสูง ปรับได้แล้วยังทำให้เครื่องสกัดกั้น ของ ฝั่งตรงข้ามทั้งสหรัฐอิสราเอลน่ะคาดเดาไม่ได้ว่าตกลงจะพุ่งไปทางไหน ก็เลยตอบสนองเส้นทางของหรือวิถีของอาวุธยาก ความคล่องตัวนี้รวมกับความเร็วสูง 16 มัคเชียวนะคะ เพิ่มความสามารถในการหลีกเลี่ยงและสกัดกั้นโดยระบบป้องกันขีปนาวุธที่ซับซ้อน ยกตัวอย่างเห็น Iron Dome David's Sling แม้แต่ทาร์ดของสหรัฐก็เอาไม่อยู่ ขีปนาวุธตัวนี้ใช้ระบบนำทางเฉื่อย และระบบนำทางด้วยดาวเทียมร่วม เพื่อทำให้มีความแม่นยำในระยะไกลอย่างสูง สามารถโจมตีเป้าหมายอย่างแม่นยำแม้จะยิงจากระยะไกลกว่า 2,000 กิโลเมตรนะคะ ปาเลสไตน์ 2 ตัวนี้ตัวตึงทีเดียวเป็นก้าวสำคัญทางเทคโนโลยีขีปนาวุธของเยเมน เพราะเยเมนยืนยันตนเองนั้นผลิตเอง ผสมผสานความสามารถในการโจมตีระยะไกลกับความเร็วเหนือเสียง การหลบหลีกขั้นสูง มันคือการท้าทายระบบป้องกันทางอากาศของสหรัฐตะวันตกของอิสราเอลที่ซับซ้อนและโด่งดัง นี่แหละค่ะ เห็นแล้วว่าทะลุทะลวงได้ ฐานปล่อย ขีปนาวุธนี้ใช้อยู่บนรถบรรทุกนะคะ สามารถปลดปล่อยได้รวดเร็วยิงได้จากหลายจุด ลดความเสี่ยงที่กองกำลังศัตรูจะติดตามแล้วก็เล็งเป้าหมาย หน่วยเคลื่อนที่นี้สามารถเคลื่อนที่บนภูมิประเทศสารพัดรูปแบบ ยากลำบากยังไงก็ไปได้ ปล่อยขีปนาวุธจากทุกๆสภาพแวดล้อมได้เลย ทั้งทะเลทรายภูเขาหรือกลางเมืองนี่ ส่วนใหญ่เขาจะมีฐานตั้งไซโลนะคะ ซึ่งจะเป็นเป้าหมายง่าย แต่ของปาเลสไตน์2เนี่ยเคลื่อนที่ได้ด้วย เพราะอยู่บนรถบรรทุก นอกจากนี้ในคลังแสงเยเมนของ กลุ่มเฉพาะกลุ่มฮูซีนะคะ ยังมีขีปนาวุธอีกหลากหลาย เคยนำมาโชว์เมื่อปี 2023 ใกล้ๆก่อนเกิดความขัดแย้ง น้ำท่วมอัลอักซอ และเกิดปฏิบัติการล้างเผ่าพันธุ์โดยอิสราเอลที่ปาเลสไตน์ พอศึกนั้นระเบิดขึ้นก็ไม่มีการสวนสนามอีก มีอะไรบ้างยกตัวอย่างนะคะ ขีปนาวุธข้ามทวีป เบอร์การ 123 ขีปนาวุธฮาเต็ม 123 ขีปนาวุธต่อต้านเรือมีอาซีฟ นอกจากนี้ยังมี ballistic missile ตูฟานแทงกิลอีก แม้ไม่ใช่ไฮเปอร์โซนิกทุกตัว แต่ขีปนาวุธเหล่านี้มีพิสัยไกลถึง 1,900 ถึง 2,500 กิโลเมตรเชียวนะคะ เรียกว่าพร้อมลุยไม่ยั้งทั้งสหรัฐและอิสราเอล จับตานะคะศึกอิสราเอลเยเมนรอบใหม่ เยเมนประกาศยกระดับปิดล้อมทั้งทางทะเลและทางอากาศต่ออิสราเอล หากทรัมป์กลับจากทริปตะวันออกกลางแล้ว จะปล่อยอิสราเอลลุยเองจริงหรือไม่ งานนี้อิสราเอลยากลำบากแน่ เพราะเปิดแนวรบไว้รอบทิศ เยเมนก็ฟิตจัดค่ะ งานนี้จัดหนักไม่รามือแน่นอน